กรณีโฆษกทบที่ออกมาขอโทษครอบครัวของน้องเมยนะครับที่ได้ทางทหารมีการส่งหมายเรียกเกณฑ์ทหารไปให้กับครอบครัวของน้องเมยทั้งที่น้องเมยเนี่ยเสียชีวิตไป
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เป็นข่าวใหญ่เมื่อช่วงตุลาคมปี 60 เลยนะฮะทางโฆษกทบก็ยอมรับบอกว่าระบบทะเบียนทหารตอนนี้ยังไม่เชื่อมกับทะเบียนราษฎรนะครับขณะที่ครอบครัวของน้องเมยบอกว่าพอเห็นหมายเรียกยิ่งเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดเพราะเรื่องผ่านไป3
ค่ะ
ปีคดีเนี่ยยังไม่คืบนะฮะเอาไปดูกันที่โฆษกกองทัพบกกันก่อนนะครับพันเอกวินไทยสุวารีท่านชี้แจงแล้วก็ขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไปกระทบกับความรู้สึกของครอบครัวของน้องเมยนะครับแล้วก็อธิบายบอกว่าระบบทะเบียนทหารตอนนี้ยังไม่เชื่อมโยงกับทะเบียนราษฎรขั้นตอนปกติของการตรวจเลือกทหารเมื่อกองหนุนคนใดไม่มาขอรับหมายเกณฑ์ทางสัสดีก็จะถามหาเหตุผลโดยมีหนังสือไปนะครับซึ่งตามปกติ ถ้ามีเหตุหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วผู้ปกครองเขาก็จะเอาหลักฐานเนี่ยมาแจ้งเพื่อแก้ไขในส่วนของบัญชีซึ่งยังไม่ได้มีการตรวจสอบจากสำนักทะเบียนราษฎรนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างแก้ไขระบบหลังจากนี้หน่วยทหารต้องไปตรวจสอบกับฝ่ายปกครอง และล่าสุดคุณผู้ชมครอบครัวของน้องเมยก็เปิดแถลงข่าวต่อสื่อนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ได้รับหนังสือเรียกตัวให้เข้ารับการเกณฑ์ทหารของน้องเมยเนี่ยปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาสัสดีจังหวัดชลบุรีและสัสดีอำเภอเมืองชลบุรีเข้ามาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวนะครับโดยยืนยันบอกว่าไม่มีเจตนาตอกย้ำแต่น่าจะเกิดจากความผิดพลาดทางข้อมูลระหว่างอำเภอต่ออำเภออีกทั้งระบบข้อมูลของพลเรือนกับระบบทหารยังไม่เชื่อมต่อกัน ทางนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ทางครอบครัวของน้องเมยบอกถือเป็นเรื่องตลกร้ายนะครับแล้วก็เชื่อว่าทางสัสดีทั้งสัสดีจังหวัดสัสดีอำเภอไม่มีเจตนาก็เลยอยากเสนอกองทัพด้วยให้พิจารณาเรื่องของการจัดสรรงบว่าน่าจะให้ความสำคัญต่อการพัฒนาระบบข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศมากกว่าจะนำไปจัดซื้อยุทโธปกรณ์ครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่สัสดีอำเภอกับสัสดีจังหวัดค่ะ เข้ามา ได้มาขอโทษคุณพ่อคุณแม่ที่ออกหนังสือที่เรียกน้องไปเกณฑ์ทหารนะคะ ก็มาขอโทษในนามส่วนตัวแบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจคือไม่ได้ตรวจสอบให้ดี ก็รับว่าเป็นความผิดของเขาเองอะค่ะ การเรียกเกณฑ์ทหารคิดว่าอาจจะต้องมีหนังสือฉบับแรกส่งมาก่อนว่านายคนนี้จะต้องไปทำการเกณฑ์ทหารแล้วเมื่อไม่ไปเนี่ย ก็อาจจะออกหนังสือที่หนูได้ลง Facebook มาเมื่อวานเนี่ยมาให้ทางครอบครัวอีกทีแต่ทีนี้ว่า ตัวของน้องเมยเองเนี่ยเขาสังกัดอยู่ที่โรงเรียนเตรียมทหารการแจ้งตายโรงเรียนเตรียมทหารก็เป็นคนจัดการเขาไม่ได้ติดต่อประสานงานให้กับครอบครัวหรอคะตรงนี้หนูก็ไม่แน่ใจมันก็เหมือนตลกร้ายนะคะพี่แบบ มันก็เหมือนตอกย้ำเหมือนกันว่า คุณอยากได้อะไรจากเรา แต่คิดว่าสัสดีแกคงไม่ได้มีแบบเจตนามาทำร้ายจิตใจครอบครัวเราค่ะพี่
ว่าทางหน่วยงานราชการไม่ได้ประสานงานกันเลยหรือยังไง นะครับ มันก็ สะอึกเหมือนกันเจ็บในใจนิดนึง
ทางครอบครัวบอกด้วยว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาไปแจ้งความ ต่อผู้ที่เชื่อว่ามีส่วนต่อการเสียชีวิต ของน้องเมยเนี่ยที่สภ.บ้านนาแล้วก็สภ.นครนายกถึงวันนี้ เรื่องยังเงียบหายโดยเฉพาะเรื่องของผลชันสูตรการเสียชีวิตที่อยู่ในชั้นอัยการนะครับส่วนอีกหนึ่งคดีได้ถูกยกฟ้องวันนี้ครอบครัวจึงเตรียมที่จะนำหลักฐานใหม่เข้าแจ้งความเอาผิดต่อข้าราชการทหารบางนายที่สน.พญาไทซึ่งเชื่อว่าบุคคลผู้นี้น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง กับการตายนะครับและมีส่วนต่อการเปลี่ยนแปลงข้อมูลจนทำให้ไม่สามารถสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงได้และจะเข้าขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับเพราะว่าครอบครัวเนี่ยยังเชื่อว่าการเสียชีวิตของน้องเมยไม่ใช่เกิดจากหัวใจล้มเหลวนะครับส่วนกระแสข่าวเรื่องการรับเงินเยียวยา10 ล้านทางครอบครัวขอยืนยันบอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่าทุกวันนี้ทุกคนในครอบครัวยังต้องทำมาหากินเอาเงินเนี่ยมาเป็นค่าทนายแล้วก็ต่อสู้คดีให้กับน้องเมยที่ผ่านมายังไม่เคยได้รับการติดต่อหรือได้รับความช่วยเหลือจากทางโรงเรียนเตรียมทหารหรือแม้แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ความคืบหน้าใช่ไหม